สวัสดีค่ะทุกๆคน ดูนะคะ ไปเดินเล่นในอุโมงค์หิมะกันค่ะ <laughs> ดูนะคะ นี่เหมือนอุโมงค์ไหมคะ อุโมงค์หิมะขาวๆ ดูนะคะ เดินขึ้นมอกันค่ะ นู่นเบลล่ายืนอยู่นู่นเห็นไหมคะ ดูนะคะ ยิ่งเหมือนอุโมงค์เลยค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ออกมาเดินเล่น ออกกำลังกายนิดหน่อยค่ะ หน้าหนาว ดูนะคะ นี่ เราเดินมาจากบ้านเรา ดูนะคะ ป่า ดูป่าหน้าหนาวกันค่ะ ป่าหน้าหนาวก็จะสภาพแห้งแล้งนะคะ แต่ว่าไม่ได้แห้งแล้งแบบ แห้งแล้งแบบชุ่มชื้นนะคะ น้ำชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำไปด้วยหิมะ ดูนะคะ สวยไหมคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เข้ามาถึงอุโมงค์แล้ว <laughs> ไปรับสวัสดี ดูนะคะ สวยไหมคะ นี่ อุโมงค์ขาวๆ บรรยากาศขาวๆนะคะ <laughs> เบลล่า ไปค่ะ <laughs> นางไม่ยอมใส่หมวกนะคะ ดูค่ะ ดูใบไม้ <laughs> หิมะเกาะกิ่ง ขาวหมดเลยค่ะ เบลล่า ดูนะคะ ดูนางทำร่วง <laughs> ดูค่ะ
หิมะตก
<laughs> โอเคไปนู่นอีกกิ่งหนึ่ง เห็นไหมร่วงใหญ่เลยค่ะ
อันนี้หักอ่ะ
เอากิ่งนู้น
หิมะเนี่ยเหรอ
อ่าฮะ <laughs> ดูนะคะ เหมือนหิมะใหญ่ๆตกเลย โอเคค่ะไปค่ะ นู่นดูนะคะ บรรยากาศขาวๆ บรรยากาศขาวๆเรา
หนูชอบหิมะ แล้วแม่ล่ะ
แม่ก็ชอบนิดหน่อย ไป ไปค่ะ ไปกันต่อ
ไอ้ยา
นี่ค่ะ ตรงนี้สวย นะคะ บรรยากาศ ดูค่ะ
กินหิมะกันนะคะอ้าปากนะคะอ่า
<laughs> นะคะ
แม่จ๋าหิมะเต็มหัวไหมอ่ะ
อือฮึ
โอ้ยกินกินกิน
ไป นี่ค่ะ สวยค่ะ หิมะก็ตกนิดหน่อยนะคะ กำลังตก ดูนะคะ ขาวๆ บรรยากาศ ดูนะคะ นี่ ดูค่ะ ดูค่ะ ตรงนี้ก็สวยนะคะ ใบสน ดูนะ <laughs> ดูนาง <laughs> ดูค่ะ นางไปเขย่าเล่น นะคะ
อันนี้อันนี้อันนี้
ดูค่ะ
ขึ้นไปข้างบนเลยอ่ะ
นี่ค่ะ
เว้ยอย่างนี้เลยอ่ะเนื้อ
สวยๆขาวๆ ว้าวเบลล่าขอถ่ายรูปก่อน หันมา อ่ะ ได้เลย <laughs> ไป สวยมากเลยค่ะ ขึ้นไป นู่นค่ะ ยิ่งขาว ขาวใหญ่เลยค่ะ <laughs> สวย นางก็สนุกสนานไปค่ะ โอเคค่ะ ไปกันต่อ เดี๋ยวเจอสวยๆจะถ่ายให้ดูอีกนะคะ ตรงนี้สวยมากเลยค่ะ นะคะ
อันนี้หนูเจอก่อนนะคะ
อืม ดูค่ะ นี่ มองดูนะคะ ดูค่ะ
ข้างบนมันสวยแม่ข้างบน
ดูบนนู้นนะคะ นู่น ดูค่ะ
ตกใส่หน้าหมดเลยว่ะ
อือฮึหิมะเริ่มตกปล่อยๆแล้วนะคะ แต่ว่าแรงนะคะ เหมือนจะเป็นเหมือนเม็ดฝนนะคะ นะคะ ทางที่เราเดินกัน ดูค่ะ
มันเป็นหิมะแม่
อือฮะ ก็หิมะไง โอเคค่ะ ไม้ต้นนี้นะคะ ดูค่ะ ดูหิมะ ปกคลุม นี่นะคะ
ดาดา
<laughs> นางก็ซนอีกแล้วค่ะ นะคะ นู้นบรรยากาศขาวๆ นี่ค่ะ ที่เราเดินมาเมื่อกี้นี้ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็สวย <laughs> ขาวไปด้วยหิมะ นะคะ นี่ต้นนี้ ดูค่ะ ต้นนี้สวยค่ะ ดูค่ะ ถ่ายรูปด้วย
ว้าว
ถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ ดูค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นต้นสน ต้นสนเข็มเรานะคะ ดูนะคะ
นี่นะคะ
นี่ ดูนะคะ
นี่นะคะต้นสนข้างล่างนะคะ
ใบสน โอเคไป ดูค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะ อุ้ยมุมนี้ก็สวยค่ะ ดูค่ะ ดู
วันนี้นะคะ
นี่ ดูค่ะ <laughs> อยู่บนนี้นะคะ <laughs> นี่ <laughs> นางเอามาเล่น นะคะ สวยเลยค่ะ นู่น เดี๋ยวถ่ายภาพ
เบาชนีมัน
อ่ะฮะ โอเค ไปเอามาอีกอันนึง นู่น อันนู้น ไป ทำดีๆ <laughs> ถอดมาได้อะ ทำสวยๆ อ่ะอ่ะอ่ะหล่นหล่นหล่น <laughs> หล่นเลย <laughs> ไม่ได้เลย ไป ดูมุมนี้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ดูมุมนู้นนะคะ
นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงเบลล่า ให้แม่ถ่ายตรงนี้ก่อน ดูค่ะ สวยไหมคะมุมนี้ งามมากเลยค่ะ ดูค่ะ นี่มุมนี้ก็สวยนะคะ เดี๋ยวเดินไปหน่อยค่ะ ภาพอาจจะ ดำๆหน่อยนะคะ เพราะเราอยู่ใต้ต้นไม้ ดูค่ะ ชมบรรยากาศขาวๆเขียวๆไปด้วยกันนะคะ
ดูนะคะนี่นะคะพอมากเลย
นี่ค่ะ หิมะ สูงอยู่นะคะ
ไปในตรงนี้แม่
หนาอยู่ค่ะ นู่นค่ะ
ไปในตรงนี้
ไม่ เราจะไปทางนี้ ไปแล้วไปทางนู้นก็ได้ เดินทางนู้นแล้วก็ไปเจอแม่ตรงทางนู้น ไป โอเคค่ะ ไปค่ะ นี่ก็สวยนะคะ ตรงนี้ เห็นยอดสูงๆนั้นเป็นต้นสนเข็มนะคะ แต่อันนี้จะเป็นใบสั้นนะคะ ดูค่ะ ดู ชมบรรยากาศสวยๆกันค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหม เราเดินขึ้นมา ทางก็จะเป็นมอหน่อยนะคะ ดูค่ะ เบลล่าไปหยุดอยู่ตรงไหนเนาะ เบลล่า ดูนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นทางเข้าไปข้างในได้นะคะ ดูค่ะ นู่น ดูค่ะ ดูบรรยากาศ นู่นค่ะ นางมาละ <laughs> เห็นนางกันไหมคะ นู่นค่ะ โอเคค่ะ กันต่อ ดูค่ะ ซูมให้ดูนะคะนั่นค่ะ ใกล้ๆ นี่ นี่ค่ะ ชมทุ่งขาวๆกว้างๆ <laughs> เดี๋ยวนะคะ สวยค่ะ นะคะ ไปกันต่อ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางนี้นะคะ อ่ะฮะ นี่ค่ะ
แม่ตาดู
ทางนี้ก็สวยนะคะ
ดูนะคะ
เบลล่ามันจะ ไอ้นี่ ระวังน้ำจะกระเด็น <laughs> ไม่กระเด็นหรอกเนาะ ดูค่ะ
นี่นะคะ พอใส่น้ำเนี่ยนะคะแล้วมันก็ละลายนะคะนี่
อือฮึ ไป ดูค่ะ บรรยากาศ
ไปทางไหน
ทางนี้แหละ เดี๋ยวเราไปดู
ไปหาดีเดอร์เหรอ
ไม่ เดี๋ยวเราไปดูสวนเข็มเรา
โอเค
ไปค่ะ นี่ค่ะ เราจะก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ
อันนี้มันเหมือนของ
เราเข้า เราเข้ามาเดิน
รถไฟ
ฮะ
นี่มันเป็นรถไฟ
ทางเดินหมูป่าเหรอ
ใช่
ใช่ไหมน่ะ ดูนะคะ รอยตีนสัตว์เดิน ไม่รู้ว่าสัตว์อะไรนะคะ วิ่ง ไม่ใช่ดอก มันมีแค่สองขากระต่ายหรือเปล่า เอากระต่ายก็สี่ขา <laughs> มีหลายรอยเลยนี่ เห็นไหมนี่ นี่ค่ะ เดินเล่น
ตรงนี้ก็มี
ก็จะกลับบ้านกันแล้ว ดูนะคะ ดูวิว สวยมากเลยค่ะ
กระต่ายกระต่ายนะมีสี
วิวเรา โอเคค่ะ เอาไปละ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
นางเอาถุงมือมาคนละข้างนะคะ หาไม่เจอ <laughs> ใส่แบบนี้ก็ได้นะคะ อยู่ในป่า โอเคค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ
แล้วของ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย แล้วของหนูด้วยนะคะ
<laughs>